แชมเปี้ยนทีวีแชมเปี้ยน สนับสนุนโดย ใหม่ป๊อกกี้อินมิลกี้ช็อกโกลา และดาร์กช็อกโกลาจากกูริโกอูมามิที่มาของความอร่อย
โอ้มาโน่นแล้ว
บินตรงมาจากโอมาเลยนะ
มาแล้วค่ะมาแล้ว
โอ้ค่ะค่ะมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคน
เชิญเลยค่ะ
สวัสดี
อ่า
คุณยาย สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ๆเลยล่ะค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับอ่
ค่ะ
ขอบคุณจริง
า
ๆเลย
อ่าสวัสดีครับอ่าอายุยืนหมื่นปีหมื่นปี
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ตกมากุโร่ได้ไหมคะ
โอ้ต้องได้สิครับฝีมืออยู่แล้ว
เย้
อ่า
ดีใจจังเลย
โอ้โอ้โอ้
ก็ผมทำตามสัญญาครับคุณยาย
โอ้โอ้ขอบคุณ ขอบพระคุณมากจริง ๆ นะคะเออ
เออสบายดีอะครับคุณยาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่า
เอามาแล้วมาแล้
ยกมาเลย
วเอาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาละเอาละหนึ่งสองสาม
วาง วางวาง เอาเอาโอ้ย
อึ๊บ
โอ
เออค่อยๆ
้
อ่าเอ้ยอ่ะเฮ้ย โอ้โหยกไม่ไหวเลยอ่ะโอ้ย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 
ช่วยด้วยนะคะระวัง ตายแล้ว
เลยตัว
ตัว
ใหญ่
โลตัวลื่นลื่น
สดสดๆเลยด้วยดูสิ
อ่านี่ครับมา
ค่ะค่ะค่ะ
เฮ้ยอ่
มาแล้ว
ตัวเบอเริ่มเลย
า มาลับเลยอ่า
โอ้ยมาดูนี่มาแล้ว ดูสิตัวใหญ่มาก
แม่น่า
ตัว
เลย
กิน
ใหญ่สดด้วยนะ
เห็นไหม ดีจริง
ผมตกเองครับ
ๆเลย
โหดูสิ
โอ้เก่งเก่งเก่ง้
โอ แหมตัวลื่นจริง ๆ เลยนะ
เลยผมครับผมตกครับ
ใหญ่จริง
โอ้โห
จะให้คุณยายเหรอคะเนี่ย
ครับ
ชอบชอบจริง
ใจอะ
เด็กแลบ
ๆ เมื่อได้ปลามากุโร่มาแล้ว งานฉลองวันเกิดครบ 100 ปีของคุณยายก็เริ่มต้นขึ้นแล้ว
เริ่มเลยนะครับ
รัวรัว
เริ่มแรกเนี่ยเราจะเลื่อยส่วนหัวออกมาก่อนนะครับ
เอ๊ะจะให้คุณยายเหรอคะเนี่ย
เลื่อยส่วนหัวก่อนเลยครับอ่าเลื่อยเลยครับ
โอ้โห
นี่แหละครับ
เนื้อทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้ระวังระวัง
โห
มากุโร่ตัวเบอร์เริ่มเลยนะคะเนี่ยฮะโอ้ตัวใหญ่จริง
ใช่ครับใหญ่มากๆเลยครับมาแล้วครับมาแล้ว
ๆโอ้สมใจฉันจริง ๆ เลยล่ะเนี่ย ขอบคุณมาก
สดๆเลยนะคะ
ๆเลยนะคะ
ผมมาร่วมด้วยได้ไหมเนี่ย
โอมะมากุโร่มากุโร่คุณภาพชั้นหนึ่งของญี่ปุ่น เป็นของชั้นเยี่ยมที่แม้แต่ร้านซูชิสุดหรูยังไม่มีให้กินเลยล่ะค่ะ
เนื้อสดจริง
เอ๊ะนี่เป็นเนื้ออาคามิใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอ๊ะลักษณะพิเศษของโอมะมากุโร่คือตรงไหนเหรอคะเนี่ย
ที่พิเศษที่สุดก็คือความอร่อยนี่แหละฮะ
อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ
เดี๋ยวทุกคนก็ลองกินดูกันแล้วกันแล้วจะรู้เองนะนะ
โอ้ค่ะ
แต่ผมชอบโทโร่มากกว่าเนื้ออาคามิตรงเนี้ยนะฮะ
หนูก็ชอบโทโร่ค่ะ
เอาละอ้อใจเดียวกัน
ว้าว
อ่าโอ้เนื้อแดงจริงตรงนี้คือส่วนโอโทโร่นะครับอืมนี่แหละครับ
น่าทานมากเลยนะเนี่ย
ตรงนี้นะ
มันน่าทานมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เหรอคะนี่ใช่ไหม
ว้าว มันเหมือนเนื้อหมูเลยอ่ะ แน่นจริง
นี่ครับมาแล้วครับ
ว้าว
เออ
เอ๊ะโอโทโร่นี่เล็กนิดเดียวนะคะ
เออแค่ตรงนี้เท่านั้นครับที่เป็นสีขาวนะครับ
แค่ตรงนี้เหรอคะ เนี่ยแค่ตรงนี้ใช่ไหม
เออแค่ส่วนที่ติดมันนะครับเออแค่ แค่นี้เองครับเออ
อ๋อ
ทีนี้พ่อครัวซูชิของเราก็กำลังเตรียมซูชิแสนอร่อย เพื่อเสิร์ฟให้กับทุกๆคน
เดี๋ยวนะครับใจเย็นนะครับ
และแล้ว
ได้ยังได้ยัง
เดี๋ยวครับใจเย็นครับใจเย็น
ว้า วดูสิ
จริงๆ ย โอ้น่ากินมาก ซูชิโอมะมากุโร่บนสายพานสดๆจากทะเล ให้ทุกคนได้กินกันอย่างจุใจ และส่วนที่อร่อยที่สุดก็คือเนื้อโอโทโร่ซึ่งเป็นเนื้อติดมันนั่นเอง เป็นซูชิสุดหรูที่เหมาะที่สุดที่จะนำมาเลี้ยงฉลองในวันเกิดครบ 100 ปีของคุณยาย เพื่อให้คุณยายได้กินซูชิโอมะมากุโร่รสเลิศแสนอร่อย นักล่ามากุโร่แห่งอ่าวโอมะต้องออกทะเลกันสามวันเต็มๆเลยทีเดียวล่ะ
โอโทโร่ครับคุณยายครับ
โอ้ขอบคุณมากนะ กินเลยนะคะ
ครับ
เอาละเออกินแล้วกินแล้ว อืมอืม
น่าทานมาก ๆ เลย
อืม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 เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับอืมอืมอืมเอาอร่อยมากเลยค่ะ
คุณยายคะ
อร่อยจริงๆอืมอืมชอบค่ะชอบ
เป็นยังไงบ้างคะคุณยาย
อืม
ปลื้ม
อืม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 อร่อยมากค่ะอืมเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลย
เป็นไง โอ้ย หัวเราะ เดี๋ยวไม่พอ
ทั้งคุณยาย ลูกหลานเหลน และบรรดาญาติญาติๆต่างก็ได้อิ่มอร่อยกับโอมะมากุโร่ตัวโต กันอย่างจุใจเลยล่ะ อืม อร่อยค่ะ ตรงหัวนี่แหละอร่อยมากเลย อืม อร่อยจริง ๆ คุ้มค่ากับที่ฮามาบะตะนำมากุโร่จากโอมะมาส่งถึงนาโกย่า เออเออ เป็นงานวันเกิดครบรอบหนึ่งร้อยปีที่น่าประทับใจที่สุดเลยทีเดียวล่ะ โอ้ยขอบใจนะ
ถึงคุณยายค่ะ สุขสันต์วันเกิดครบรอบร้อยปีนะคะ คุณยาย
เออขอบใจมากเลยนะ
ทุกครั้งที่ได้พูดคุย และได้เห็นรอยยิ้มของคุณยาย พวกเรามีความสุขมากเลยล่ะค่ะ ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรง และอยู่กับพวกเราไปอีกนานๆนะคะ คุณยาย
ขอบใจมากนะ ทุกคนเลยล่ะ
วันนี้ทั้งคุณฮามาบาตะ คุณนานาชิมะคุณฟูรุคาวะและคุณวาคิตะ พ่อครัวซูชิ ทุกๆ คนช่วยกันทำให้พวกเราได้ฉลองวันเกิดให้กับคุณยาย พวกเราจะไม่มีวันลืมบุญคุณครั้งนี้ไปตลอดชีวิตเลยล่ะค่ะ ชาวประมงทั้งสามท่าน ต้องออกทะเลท่ามกลางสภาพอากาศอันเลวร้าย เพื่อตกปลามากุโร่ส่งมาให้คุณยายได้กินในวันเกิด พวกเราซาบซึ้งใจจริง ๆ ค่ะ พวกเราต้องขอขอบพระคุณจริง ๆ ค่ะ
ขอบใจนะขอบใจ
ขอบพระคุณมากนะคะ
อืมขอบคุณนะคะอืมฉันซึ้งใจจริง
ฉันยิ่งเผลอร้องไห้ตามเขาด้วยเลยนะเนี่ย
ๆ อืม
ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลย ผมเป็นคนที่อยู่กับทะเล ไม่เคยได้รู้สึกอบอุ่นใจแบบนี้เลย
แกอินนะ
ผมก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้ตกมากุโร่มาเป็นของขวัญให้กับคุณยายต้องขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ
โอ้
ซึ้งมาก
แกอินแกอินเต็มที่เลย
ตื้นตัน ความทรงจำครั้งนี้ ดิฉันจะไม่มีวันลืมเลยตลอดชีวิตของดิฉันจะจดจำวันนี้ไปอีกนานๆเลย
ขอบคุณทุกคนนะคร
ขอบคุณค่ะลาก่อนนะคะ
ั บ
bye bye นะ คะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปก่อนนะครับ
ไปก่อนนะคะ
ไปก่อนนะ
โชคดีนะคะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย
bye bye
ใครมีเรื่องเดือดร้อนใจให้เขียนมาหาเรา เหล่าแชมเปี้ยนพร้อมจะไปช่วยทุกๆ คนเลยนะคะ
แหม่เป็นภาพที่สุดแสนประทับใจจริง ๆ นะครับ
โอ้ยฉันยังน้ำตาซึมเลยนะเนี่ยอืมขำอะไรกันนักหนาฉันก็ sensitive นะยะ
ผมไม่ได้ว่าคุณโฮกุโตะจะอ่อนไหวมากขนาดนี้อะจริง
เออ
ๆ นะ
ฉันชอบคุณฮามาบะตะนะ ถึงปากแกจะร้ายแต่ว่าจิตใจแกดีมากๆเลยทีเดียวละค่ะ จริง ๆ นะ
และในครั้งนี้คุณฮามาบาตะก็ทำสำเร็จทำให้คุณยายและทุกคนในครอบครัวมีความสุขกันมากเลย เห็นไหมครับ มันเป็นภาพแห่งความทรงจำที่หาดูที่ไหนไม่ได้จริง ๆ นะครับ แบบนี้ แล้ววันนี้ไม่มีมาให้ชิมเลยเนี่ย
โอ้โหชิมอีกโอ้
โอ้จะชิมเหรอคะเนี่ย
ไม่ได้เอาโอมามากุโร่มาฝากท่าน chairman หรือไงเนี่ย
ถ้าท่าน chairman อยู่ถึงร้อยปีนะคะ ฉันจะหามาให้ทานกันแล้วกัน
ร้อยปีใช่เหรอ
เออยูโกะได้กินหรือเปล่า
ได้กินสิคะ
เอาเปรียบกันนี่นาโอ้มีอย่างที่ไหนล่ะ
เออต้องอย่างนี้นั่นสิครับ ที่ร้องไห้เพราะอร่อยอะ
หนูเปล่านะ
ฉันยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
เอาละครับท่าน chairman ภารกิจนี้ทำให้ท่านตะลึงหรือไม่ เชิญตัดสินได้ณบัดนี้ครับ
ผมขอประกาศว่าภารกิจนี้ ผมตะลึงสุดๆเลย
โอ้อีกแล้วอีกแล้ว
ทีวีแชมเปี้ยนจันทร์หน้ากลับมาอีกครั้งกับการปราบน้องหมาซ่าสุดป่วน ที่ทั้งดื้อและแสนสน เหล่าแชมเปี้ยนที่ต้องมาฝึกกับบรรดาเจ้าตูบจอมเกเร ที่ทั้งป่วนทั้งน่ารัก ภารกิจจะสนุกแค่ไหนนั้น ติดตามได้จันทร์หน้าสองทุ่มสี่สิบนาทีทีวีแชมเปี้ยน